โอ้โอ้โอ้เขามีไฟแช็กของตัวเองนะครับในจุดนี้ นี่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 
ไม่ใช่พ่อแล้วสูบบุหรี่เหรอ
บัวสูบัวสูโอ้ดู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 มีน้ำมันมีน้ำมันมีน้ำมันเช็ด เฮ้ยจะเป็นของจริงว่ะ เอาละครับวิธีการจุดไฟ ของคุณสนิว ไหนไม่เห็นออกเลยโอ้ยเอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เช็ด ไม่ใครที่ชัวร์กา <laughs>
ก้อนใหญ่จังเลย
บ้าไอ้นี่เขาเอาเศษไม้ก่อน
เออแล้วเขามีเศษไม้ป่าวะ
อืม มึงเอาทิชชู่แล้วมึงก็เอาไอ้เนี่ยนะ
เรามีเศษไม้ป่าวะ
มึงเชื่อไหมว่าถ้าว่าถ้ากูเป่านี่มันดับเลย
ดับดิ ไม่ดับว่ะ
การดังไฟ
วิธีการทำเตาถ่าน การจุดถ่านได้
ดูดูดู ไฟแรงลุกขึ้นจับจ้า <laughs> เอ้ยรุนแรงรุนแรง โอ้ยเบอร์สาม อืมเอาพอพอก่อนพอกันได้พอกันได้พอกันได้ อืม <laughs> เครื่องช่วย จบโอ้โหแค่นี้ก็ติดแล้วโอ้โหง่ายตาย
ไป
ไป อือ แล้วขอบคุณที่รับชมครับ